อ้วน
ก็มีมี แม่ใจเย็น
อยู่ข้างนอก กับเพื่อนข้างบ้าน
เอ้าเดินเลยแม่ไม่มีอะไรแล้วโล่งแล้วหายแล้วไปทำสักสามร้อยนะวัดไหนก็ได้นะ
อะไรนะคะ
ทำบุญ
ทำบุญสามร้อยวัดไหนก็ได้
ทำบุญใส่ใส่ตู้
อ่ะอ๋อโอเค
เออแม่มานี่แม่แม่นี่แม่ชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรจ๊ะ
แม่เดี๋ยว ชื่อแม่นิดค่ะ
เออแขวนไว้ก่อนแขวนไว้ก่อน
แขวนไว้ก่อนแขวนไว้
แม่
คาด
ก่อน
ใส่ไว้
เอวไว้คาดเอวไว้ให้อันนี้
แม่
แขวนไว้ก่อน
แม่
ให้เลย
แขวนไว้ก่อนอันนี้ได้ทุกคนเลย
ใส่ไว้ใส่ไว้
เออ
ก็ได้เหมือนกันค่ะ
เออ
ชื่ออะไร
เออ ไม่มีอะไรแล้วแม่ดีแล้ว ดีแล้วดีแล้วเนาะ
ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
รอก่อนนะเดี๋ยวเมย์ดูด้วยนะรอแป๊บนึง
ดีแล้ว
อ่ะออกไปข้างนอกก่อนออกไปข้างนอกก่อน
ดีขึ้นไหม
ไม่มีอะไรแล้วนะคุณลองคุยกับแม่ดู
แป๊บนึงเป็นเพื่อนแม่ เตียเตียไปอยู่เป็นเพื่อนแม่เตียอยู่เป็นเพื่อนแม่ก่อน
อ่ะเตี๋ยเตี๋ยอยู่เพื่อนแม่ก่อนนี้ไปนี้ไปนี้
ไปทางนู้นก่อน
เออเออ
เตี๋ยอยู่ก่อน
ไปไปข้างนอกไป
ไม่มีอะไรแล้วนะ อธิษฐานเอานะเออ เอาให้ป๋าหมุดเคาะหลังหน่อยเออเนาะให้ป๋าหมุดเคาะหลังหน่อย
หันหลังจ้ะ
เนาะหันหลังให้ป๋าหมุดเคาะเคาะนี่เขาเรียกหลวงพ่อกล้วยวัดโกสิตาราม รุ่นแรกด้วยเคาะหลังให้เออมาเดี๋ยวพี่อัดพลังให้
เอาหันหลัง
หันหลังมาหันหลังเดินไปข้างหน้านิดนึงนะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอาเท้าวางให้นะ เออ ดีแล้วนะมันเต็มแล้วนะลองเดินดูซิโล่งไหมเอาสร้อยให้ป๋าบุตรแล้วกันเนาะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
เออ
โล่งไหมคะ
ไงโล่งไหม
โล่งค่ะ
เออ
นี่
นี่นี่นี่เอาพอแล้วนะ
มากี่คนมากี่คนเข้าพร้อมกันเลย
นี่เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังแม่เราอ่ะเขาเรียกโดนพญานาค แล้วก็พวกคุณไสย แม่พญานาคคุณไสยแล้วก็พวกผีไตโหง พี่อุทิศให้หมดแล้วเกลี้ยงแล้วแต่ต้องไปทำบุญที่วัดสักหน่อยนึง
พรุ่งนี้
สักสามร้อยเนี่ยคนละสามร้อยที่มาเนี่ย
ทุกคนนะ
ทุกคนเลยเนี่ยไป
ได้ค่ะ หยอดตู้ไปอย่างเงี้ยค่ะใส่ชื่อไหมคะ
หยอดตู้ชำระหนี้สงฆ์เลย
ต้องชำระ
ใส่
อุทิศเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดเลย
หนี้สงฆ์อย่างเดียวนะ
อืมอืม
แค่นี้เราก็จะโล่งแล้ว
ค่ะ
ไม่มีอะไรแล้วนะแม่ จุ่มน้ำกินทุกวัน
ออกไปต้องระวังอะไรเพิ่มไหม
ไม่ต้องระวังเลยให้เขาติดตัวไว้อย่าได้ถอดออก
อย่าให้ถอดเลย
พี่นี่คาดเอวไม่เคยถอดเลย
แล้วเขาจะออกตลอด
เขาจะเชื่อไหมอ่ะเขาไม่เขา
เราก็เราก็สังเกตดูให้คาดเอวไว้แต่เขาจะฟื้นขึ้นตามลำดับเดี๋ยวเขาจะคุยกับเรารู้เรื่องจุ่มน้ำกินทุกวันน่ะ
เขา
ให้เขากินกิน
ก็คุยรู้เรื่องแล้ว
กินเรา
นี่ก็น่าครับเดี๋ยวเราไปดูดิก็คุยรู้เรื่องแล้วนะ
เมย์ ตัวเองต่อมาแล้วเรียกพ่อมาตัวเองทำแล้วตัวเองไปเรียกพ่อ
เมย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมย์ไปเรียกเรียกเด็กเข้ามา
ทั้งกลุ่มอ่ะจะได้ทำทุกคน
เออหันหลังมา
เม
เม
หันหลัง
ย์ไปเฝ้า
ย์เฝ้าแม่
หันหลังก่อน
แม่
เอง
หันหลัง หันหลังหันหลังเอออธิษฐานเลยนะหันหลังมาให้ป๋าบุตรเคาะนะทำแบบเดียวกันหมดนะหันหลังก่อนนะหนูหนูหันหลังก่อนเออ อ้าวหันหลังมาลูก เออ หัวใจตาตาขาเราก็ไม่ดี เออ นี่สะอาดพลังไปหมดแล้วนะ อ๋อมันเต็มหมดแล้วนะลุกขึ้นดูซิโล่งไหมเอาสร้อยคืนสามหมดก่อนเนาะ เออ โล่งไหมเดินดูซิ โล่งไหม
โล่งค่ะ
เออดีไหม ศูนย์ถึงร้อยมันโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วลูกเอาสัมภาษณ์หน่อยสิลูก ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ เออ เออเช็คร่างกายดู กี่เปอร์เซ็นต์แล้วลูกดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ดีแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เออเดี๋ยวไปทำบุญนะลูกนะรีบไปทำบุญนะเอาป๋าหันหลังเลยป๋าหันหลังเลย
หันหลัง
หันหลังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวป๋าบุตรเขาเคาะหลังให้ป๋า
เรียกเรียกไหม
หันหลังอย่างนี้ป๋าโอเคดี
เออเดี๋ยว
ทำแบบนี้ทุกคนนะทำแบบนี้ทุกคนนะเออเดี๋ยวป๋าเขาจะเอาหลวงพ่อกลวย วัดโกสิตารามเคาะให้เนอะเอาป๋าหันหลังมาหาผมเดี๋ยวผมเอาเท้าวางนะ
ห้องน้ำเหรอ
อืม
เดินตามน้องก่อนค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
คอหลังเข่าไม่ดีสามจุดนะป๋า
ครับ
นี่ผมจะเสกให้ทั้งตัวแล้วนะ
โทรศัพท์ไว้ไหน
เอาหายแล้วนะป๋าลองเดินดูเอาสร้อยให้ป๋าบุตรไว้ป๋า ป๋าลุกขึ้นเดินดูซิโล่งไหม เป็นไงสบายไหม เนี่ยศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วป๋า
ดีครับ
เออ
เรานั่งเนี่ยนั่นแหละตอนนี้ดูดูดีอยู่ครับ
จ้ะเออลงแล้วนะป๋านะจ้ะเป็นไงป๋าแฟนคุยรู้เรื่องยังป๋า
อีกนิดนึงครับ
เออดีแล้วเอาหันหลังมาหันหลังเลยเอาป๋าบุตรทำเลยเอาสร้อยอธิษฐานเอานะ นึกถึงหลวงพ่อปานนะอธิษฐานเอานะอยากได้อะไรขอนะ เออ
เปิดก็จะได้ที่วิ่งไปว่า
ร้อนใช่อย่าไปเยอะ
อ๋อร้อนใช่ไหม
ผู้ชาย แอร์มัน โอเคดูก่อน
อ้าวหันหลังมาจ้าหันหลังมา เออเอาสร้อยคืนเลยลูกเอาสร้อยคืนเลยคืนปากก็เลย นี่อัดพลังให้นะหรือไปทำคนละสามร้อยนะ วัดไหนก็ได้นะขออนุญาตลงไปเวียทานทุกคนนะเออ เป็นที่หัวเข่ากับลูกตานะ เป็นปวดมั้งหรือเปล่า
อืมเป็นบางครั้งครับ
สองจุดเนี่ย เอออ่ะเสกทั้งตัวเลยแล้วกันนะ เอาเต็มแล้วนะเนี่ยพี่อัดให้เต็มแล้วเดินดูซิโล่งไหมจ๊ะ โล่งไหม จ้ะศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วลูก จ้ะไปทำบุญพรุ่งนี้นะจ๊ะเออถ้าวันนี้ทำได้ก็ดีนะ เออไอ้คุณลูกมาจากไหนเนี่ย
เอาด้วยกันใช่ไหม
มาเดี๋ยวเคาะหัวให้มา
เอาเด็กก่อนค่ะเด็กเข้าไปก่อน
มา เออ
น้ำมนต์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 
เออ
มาหนูมา
น้ำมนต์มานี่มาน้ำมนต์มานี่มาให้อาจารย์เคาะหัวให้มา
หนูมาได้มาจ้ะ
เออ เออปล่อยแม่เขาเดินไปไม่เป็นไร
ทีทีทีละคนทีละคิวไม่ได้คิวนี้ใช่ไหมอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่ง
เขาจะดีไปรีบทำบุญให้เขาก่อน
อ่ะมาลูกลูกรวยๆนะลูกนะ
ทำบุญให้เขาก่อนสามร้อย
รวยเยอะๆนะ
เดี๋ยวเขาจะโล่งกว่านี้อีก
อ่ะดีแล้วลูกเออไปเลย